ทุกคนนี่คือกล้วยไข่นะคะ กล้วยไข่ที่ช่างทองปลูกเองหลังบ้านนะคะ ต้นพันธุ์คือเอามาจากอำเภอหนองเรือนะคะ อยู่บ้านเช่าเนาะอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะ เอามาคือต้นเล็กมากนี่ถ้าเทียบกับมือคน ทุกคนดูดูนี่กล้วยไข่นะคะ นึกว่ากล้วยหอม เขาคือกล้วยไข่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นเขาคือต้นเล็กมากนะคะ เนี่ยลำต้นเขาเห็นไหมคะแต่เครือเขาใหญ่มากโดยเฉพาะหวีข้างบนทุกคนดูสิ โอ้โห เลยอยากถ่ายคลิปนะคะ ช่างทองปลูกกล้วยได้งามมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราปลูกกล้วยแตกหน่อ นี่แตกหน่อเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ มามาอยู่บ้านใหม่ที่ระยองนะคะ ย้ายมาอยู่บ้านน้องสาวเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วช่างทองก็ปลูกกล้วยต้นนี้เป็นต้นแรกนะคะ ขุดมาจากหน้าบ้านเช่าที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอหนองเรือนะคะ กอที่นั่นน่ะ จะเป็นกล้วยแบบกล้วยไข่ที่แบบออกหวีเล็กๆนะคะ เนาะ คือเราก็ไม่คิดว่าเราจะเห็นกล้วยไข่ที่เราปลูกเองแล้วแบบงามได้ขนาดนี้นะคะ นึกว่า กล้วยหอมค่ะทุกคน คือแบบโหไม่อยากจะเชื่อ ก็ต้องเชื่อนะคะ คือคือหวีหนึ่งอ่ะสิบกว่าลูกถึงยี่สิบลูกได้เลยนะทุกคน นี่นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราปลูกกล้วยงามปลูกไว้ในพื้นที่บ้านเรานะคะ แตกหน่อแล้วก็ได้ผลผลิต แบบนี้ค่ะ คนปลูกจะร่ำรวยนะคะ จะอยู่เย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์เนาะ ก็สาธุสาธุนะคะ เนาะ นี่ เครือแรกนะคะเนี่ยโห ตอนที่มาปลูกคือได้มาหน่อเดียวนะคะ เล็กๆนะคะ เอามาปลูกแล้วก็ทิ้งไว้สองเดือนโดยที่เรายังไม่ได้ย้ายมานะ เรามาดูบ้านนะคะ แล้วเราก็เลยเอาหน่อกล้วยมาทิ่มไว้เฉยๆนะคะ แล้วสองเดือนเราถึงได้ย้ายร้านมานะ นี่ค่ะ และ ก็อยู่มาที่นี่หกเดือนได้ผลผลิตแบบนี้เลย ทุกคนเดี๋ยวจะตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูด้วยตอนตัดนะ อยากให้ทุกคนเห็นนะคะ เนี่ยถ้าเทียบกับมือดูสิ วิลูกใหญ่มาก อื้อหือ